สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube นะคะ เฮ้ย ปั่นรถออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย สิไปเล่นเฮือนหมู่คนบุรีรัมย์บ้านเดียวกัน เพิ่นขับรถมอเตอร์ไซค์ตามดาก เห็นปะ <laughs> ถ่ายเอารูปกันนะวะ <laughs> ขี่มอเตอร์ไซค์ตามดาก <laughs> ตรงไปเลย ตรงไปเลยพะนะ โอ้ย คนละขับมอเตอร์ไซค์เนาะ ขับปั่นจักรยานเมื่อยหอบแหงๆ อยู่แหม <laughs> เอ้ย ป่าหมากไม้ข่อยเบิ่ง ป่าหมากบลูเบอร์รี่ ครั้งแรกเด้อนี่ข่อยมาถนนเส้นนี้ บ่เคยมาจักเทื่อ เออ
โอ้ย ไปเบิด
พี่ปู คนบุรีรัมย์คือกัน ขับตรงเลย ตรงเลยพะนะ เฮ้ย เพิ่นบิดเอาอย่างเดียวเนาะ ปั่นเมื่อยว่าซั่น
แม่นบ้านบักอะยังบักคนดำๆ บัก
ผู้ใด
ยังคนว่าอยู่
จากเด้อ รายงานตัวนะคะ ชาว YouTube จ้ะ สวัสดีทุกคน อากาศดีแฮงหลายฟินแลนด์มื้อนี้ <sighs> เมื่อย ปั่นมาหลายโลละ ไปละ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง โอ้ย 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 ไป ขับรถ รถแข่งคันสีแดงเห็นบ่พี่น้อง ปื้ย มันฝ่าวไปใส่ปะ เพิ่งมา บ่ได้ยินดอกเอ้ย เพิ่งมาบ้านเราครั้งแรก รู้จักเราโดนแล้วล่ะ คนจังหวัดเดียวกันเนาะค่ะ บุรีรัมย์ เพิ่งมาเที่ยว เที่ยวครั้งแรก บ้านเรา เรามีร้าน เราเฮ็ดกิจการส่วนตัวของเราอยู่ในเมืองเนาะค่ะ ข่อยไปเล่นกับเราอยู่ร้านเรา บัดทีนี้เพิ่นชวนข่อยมาหาเฮ็ดอีหยังกินอยู่เฮือนเรา ข่อยก็เลยปั่นจักรยานตามเรา ได้ออกกำลังกายไปเนาะพี่น้อง โอ้ย ไขมันพอได้ไหลออกย้อนอยู่ <laughs> ปกติบ่มีเหงื่อออกเลยค่ะ ได้เมื่อยย้อนอยู่ ฮ้อนแฮง จนได้เปิดซิปเสื้อ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศฟินแลนด์เนาะค่ะ เมืองนอก <sighs> ข่อยเมื่อย เบิ่งชมวิวทิวทัศน์ไปเนาะ เลี้ยว ไปไป ขากลับกลับบ่ถืกดอก ไกลโพด ปั่นเมื่อยพร้อม <laughs> ฟังแต่เสียงเอาก็ฮู้พี่น้อง ข่อยเมื่อย Terve <laughs> มันแซวผู้บ่าว <laughs> ปล่อยขี้เมาอยู่บ้านพี่น้อง แม่มาจัดการอีกละ เมื่อวานจัดไปเต็มที่บ่รู้เรื่อง เมาอีก มื้อนี้ไปจัดอีก หนีออกจากบ้านเลย ข่อยขี้คร้านฟัง อ๋อ เป็นหมู่บ้านติดๆ กันแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อจ้ะ พ่อลูกอ่อนเฮ็ดหยังนี่ ลูกสองคนแล้วก็ยังแนมผู้สาวเนาะ <laughs> คือเฮา <laughs> เว้าม่วนๆ เด้อจ้า อย่าคิดหลาย ลูกข่อยเมื่อย ได้ยินแต่เสียงลมแล้วมั้งนะ ปั่นจักรยานเนาะ ลมมันตี เฮ็ดบาปข่อยแฮงหลาย ขับมอเตอร์ไซค์บิดเอาบิดเอา ตรงไปตรงไปพะนะ บ่ได้คิดเลยว่าข่อยปั่นจักรยาน เฮ้ย เมื่อย ฮอดแล้ว ป้า
แล้วบ้านพี่อันลกลุงก่อน
โอ้ย อย่ามันเถอะ
ถ้ามีเฮ็ดหยังน่ะ
เมื่อยคัก
เออ มีแต่ผลไม้เบิด
ใส่เฮือนเจ้า
ก็นี่ดิ
หลังนี่บ่
เออ
แล้วอันนั้นเฮือนผู้ใด
เฮือนไผวะ เฮือน
อ๋อ
หน้าปุริ
โอ้ จักรยานคันสีแดงไง
โอ้ย
ไอ้อ้อม มันมา มันเอาอีหยังมาให้ข่อยก็บ่รู้ แถมให้เงินอีก 10 ยูโรคนเดียว <laughs> ดีแฮงหลายน้องสาว <laughs> คนไทยในต่างแดนเนาะ บ่ถิ่มกัน
ในต่างแดนบ่มีตังค์
<laughs> เบิ่งบรรยากาศเด้อ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆ ครั้งแรกที่ข่อยได้มาเที่ยวเฮือนบ้านเรา บ่ต้องล็อกก็ได้ดอกเนาะเอ้ยเนาะ
ฮะ
ล็อกอยู่บ่
โอ้ย อยู่นี่รถคันอยู่นี่บ่เคยล็อกนี่
เออ
อันนี้แค่คันตัวเคยนี่ เกือบ 2,000 เลย
2,000 ยูโรอะ
ป๊าด กว่า มันยังบ่ล็อกอยู่
ป๊าด 2,000 ยูโรเป็นเงินไทยเฮาเท่าใดวะ
พันกว่า
หลายเติบอยู่เด้เนาะ
เกือบ 2,000 มันบ่เคยล็อก กูยังด่ามันอยู่ แต่เขามาหิวเอาของมันมันก็ยาน
เออ สรุปแล้วข่อยล็อก เพราะข่อยบ่มีเงินซื้อคันใหม่ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> เสียไปแล้วคันหนึ่งบ่อยากเสียอีกแหมบ่มีเงิน ผัวจน
อันนี้เท่าไหร่วะกูเห็นมัน200กว่าเลยสิ
อันนี้มันลดราคา 270
เออ
ปกติมัน300กว่าจ้ะ
เห็นอยู่ที่กันแม่เบิ่งอยู่แล้วเดี๋ยวเรื่องนี้แหละ
เออ
ที่ว่ามันสิปั่นเร็วดีอันนี้รถมันปั่นบ่ค่อยเร็ว
อันนี้ล้อมันน้อยเอ้ยท่านเจ้าซื้อจักรยานเจ้าต้องเบิ่งว่าล้อใหญ่ล้อใหญ่มันสิเร็วล้อน้อยมันสิช้า เมื่อก่อนก็บ่รู้ดอกตั้งแต่รถคันน้อยคันเก่าหายก็เลยรู้
โอ้ย
ไปพี่น้องโอเค ไปงานตัวซื่อๆจ้ะ
ฮ้อนเด้นี่